อยู่ เดี๋ยวแม่มา แม่ก้อยไปหมดเลย
อันนี้ของพาเพลิน อันนี้ของหันษา อันนี้แขกรับเชิญอาปาหนูไปรอไปรอดูที่หันนะ ไปรอดูนู้น ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วชุบเชิ้ตหมดแล้ว
โอ้ยกระจุยแล้วกระจุยแล้ว
โอ้ยเขาทำไงอ่ะ คอยนะ คอย คอย อ่านี่ของพี่เพลิน เทียนไม่ต้องจุดใช่ไหม
ไม่ต้องจุดหรอก
อ่า เพราะว่าลูกอ่ะ
แม่หันษา
ลูกตะกาตะกามจุดไม่ได้ อ่ะพี่เพลินวาง
คอย
คอยก่อนนะ
คอย
คอยนะ แม่นับก่อนนะหยุด
หยุด คอยแฮะ
พาเพลินหยุดไม่
คอย
คอยหนึ่ง
ยังยังยังเดี๋ยวต้องเอาเทียนออกอ่ะไหน
พี่เพลิน
พาเพลิน
คอย
ยัง
หยุด
คอยก่อน
หยุด
คอย
ไม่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 คอยคอย
คอยก่อน
คอย คอยนะ แม่นับนะ
คอยก่อนนะ
คอยนะ อย่าเพิ่งนะ เอาเทียนออกก่อนปะ Happy birthday to you Happy birthday to หยุดหยุดหยุด
คอย เออลอยก่อน
อ่าจิ๋วอ่ะจิ๋วทั้งก้อนเลยอ่ะ
โอ้ดูดิ
จิ๋วค่อยๆนะห้ามแย่งพี่เพลินนะ
ร้องเพลงยังไม่ทันจบเลย
เออ ดูทุกคน มันทำแบบบ้านอื่นไม่ได้นะ เพราะเราสั่งสอนมาแบบนี้ อ่ะหยิบให้ให้พี่เพลินเขาหน่อยไอชิ้นชิ้นไอปลาแซลมอนอ่ะ อันนี้ขอบคุณพี่หนึ่งนะคะ สปอนเซอร์สำหรับวันเกิดพาเพลินทุกปีเลย ซื้อส่งมาให้ทุกปีเลย ขอบคุณน้องหนึ่งมากๆนะคะ
ไม่ไม่แย่งไม่แย่งมาแล้วมาแล้วคนละชิ้นคนละชิ้น
พอเลยจิ๋วกินแล้ว จิ๋วกินแล้ว no no นี่ของพี่เพลินคนละชิ้น
หิวแอ
แล้วให้ให้จิ๋วช่วยกินก็ได้เพราะว่าชิ้นนี้มันใหญ่
เหรอ
เออ อ่ะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เออ มันชิ้นของพาเพลินมันชิ้นใหญ่กว่า เออมาปล่อยปล่อย
แล้วหมุนจบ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 
อ้าวเข้าไปเลย ตายละ ทีแรกจะซื้อชิ้นใหญ่แต่แบบกินไม่ทันแล้วคือหมาบ้านเราเป็นหมาที่ต้องลดน้ำหนักเนาะก็กินกันกรุบกริบกรุบกริบแค่นี้พอค่ะ อ้าวจมูกหมด พาเป็นไรปล่อยปล่อยได้แล้วให้จิ๋วเขากินกับเพลินนะ
มันพลิกมันพลิก
เหรอ
อืม
อย่าไปแย่งพี่เพลินเขาหมดแล้ว เราได้กินแล้วไง เราได้กินแล้วจิ๋ว ให้พี่เพลินเขากินมันเกิดเขา แข็งแรงแข็งแรงนะลูกนะ อายุมั่นขวัญยืนนะ อยู่กับแม่นานๆ หมดแล้วจิ๋วหลิว ดูดิ ดู ดูจมูก เกี้ยงเกี้ยง
เจ็บพาเพลิน
เออ ดูดิ โอ้โห ดู
อร่อยไหม
อ่ะไปกินน้ำไป จบจบกินน้ำลูก